Birthday แล้ว Happy birthday ก่อนแล้ว
มันไม่เห็น
อ่ะหนูก็ happy birthday สิหนูต้องร้องเอง Happy birthday บอกนะนกมีความสุขมากๆนะคะ เอาพูดดังๆนะนกพูดสิ
แม่นุช
มีความสุข มากๆนะคะ Love you
ทำไมไม่เปิดอ่ะ แต่โจ้ย
อ่ะร้องสิ Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday
อ่า
ฮาเล่
Happy birthday to you.
Happy บอกนะน้องมีความสุขมากๆนะคะ
Bye bye.
bye bye อะไร happy birthday ก่อนฮาเล่น้องเจ็บ Happy birthday นะนกก่อนเร็ว
Bye bye.
อ่ะเร็วเร็วฮาเล่บอกเร็วบอกนะนกเร็ว Happy birthday นะครับ
Bye bye. Happy birthday ครับ
มีความสุขมากๆนะคะ
อะไรช่วยให้นะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
จัดการเลยฮาร์เปอร์
Happy birthday to you. Happy birthday
อ่าเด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 
to
อะไร birthday แล้ว
you. Happy
ไม่ใช่นะนกนะเนี่ยทำดีๆได้ไหมอ่าพอพอไม่
birthday to
birthday แม่ปิดแล้วนะ birthday นะจ๊ะมีความสุขมากๆนะจ๊ะ love you bye bye อ่ะเด็กๆมา bye bye ก่อน
Bye bye.
bye bye ดีๆ
Bye bye.